ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ ผมจะทำการใส่เวลาในคลิปนี้ คือตั้งแต่บีบไกหัวแร้งจนถึงสิ้นสุดการบีบไกหัวแร้งว่าจะใช้เวลากี่นาที ขั้นตอนแรกก็คือให้หาเวลาจริงของคลิปที่เราจะทำการใส่เวลา โดยเข้าไปที่ Info ตรงนี้ ในกรณีที่ Info ตรงนี้ไม่มี ก็เข้าที่ Windows แล้วก็ติ๊ก Info ก็จะเข้ามาแล้ว Info ใน Project Panel จากนั้นก็เลื่อน Playhead เพื่อให้ Active ตรงนี้ก็จะแสดงเวลาขึ้นมา ให้เอาเวลา duration กด Windows บวก กด Windows บวก Windows บวก เพื่อให้จอขยายใหญ่ขึ้น Duration อยู่ที่ 1 นาที 24 วินาที 13 เฟรม เมื่อเรารู้เวลาแล้วเราก็จะสามารถใส่เวลาได้ใกล้เคียงหรือไม่ผิดพลาด คลิกลูกศร คลิก Effect พิมพ์คำว่า Time Code ลงไป จากนั้นติ๊กที่ Time Code Windows ลบเพื่อย่อภาพ จากนั้นเอา Time Code ไปใส่ไว้ในวิดีโอ เวลาก็จะปรากฏขึ้น เราก็จะทำการขยายภาพเวลาให้ใหญ่ขึ้นเพื่อมองชัด โดยมาที่ Time Code คลิกให้เป็น Generate ว่าตรงนี้ต้องดูว่าวิดีโอของเราเป็นขนาดเท่าไหร่ เพื่อเวลาที่แม่นยำ โดยการคลิกเข้าไปที่ Sequence Setting Time Base ของวิดีโอผมเป็น 30 เฟรม per second ถ้าตรงนี้มันไม่ตรงเราก็สามารถปรับเป็น 30 ได้ เพื่อความแม่นยำ จากนั้นคลิกโอเค จากนั้นคลิก Time Display ให้ตรงกับ frame rate ของเรา เลือก 30 Non Drop Frame เท่านี้เวลาก็จะตรงแล้วครับ Start Time Code ที่ 0 จากนั้นดูว่า Start จาก 0 หรือไม่ สิ้นสุดที่เท่าไหร่ สิ้นสุดที่ 1 นาที 24 วินาที 12 เฟรม เดินหน้าไปนิดนึงก็หายก็คือ 13 เฟรม แต่ผมจะเอาคร่าวๆ 12 เฟรมก็ถือว่าแม่นยำแล้ว จากนั้นก็ทำการขยายเวลาให้ใหญ่ขึ้น ผมจะเอา 15 ส่วนตำแหน่งตรงนี้ก็เลื่อนได้ ตรงนี้เลื่อนแนวตั้ง ตรงนี้เลื่อนแนวนอน ผมก็จะเอาไว้ที่หัวมุมแบบนี้ครับ จากนั้นผมจะให้เวลาค้างไว้ที่ 1 นาที 24 วินาที เพื่อดูตรงนี้ จากนั้นถ่ายรูป แล้วก็ลากรูปเข้ามาในไทม์ไลน์ เวลาก็จะค้างไว้ที่1นาที24วินาที เพื่อให้ดูแล้วครับ เราจะต้องตัดภาพด้านหลังออก เพื่อให้เห็นวิดีโอตรงนี้ โดยการใช้คำสั่ง crop คลิกลูกศร คลิก Effect พิมพ์คำว่า crop จากนั้นก็คลิก crop แล้วก็ลาก crop เข้ามาที่ภาพ จากนั้นก็ทำการตัดได้เลยครับ คลิก Effect แล้วก็ไปที่ crop แล้วก็ทำการตัดภาพได้เลย ถ้าอยู่ที่ตำแหน่งหัวมุมของผมนี้ก็ตัดที่ซ้าย 61 ตัดที่ bottom 85 ก็จะพอดีครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว ไม่พอดีก็เพิ่มอีกหน่อย เป็น 87 พอดีแล้ว ก็จะเห็นวิดีโอด้านหลังเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นการ crop ภาพนั่นเอง หรือตัดภาพนั่นเอง ไปที่ Project Panel คลิกขวา ชี้ New Item กดที่ Adjustment Layer กดโอเค ส่วน Adjustment Layer ผมลองลากเข้ามาในนี้แล้ว เวลามันเริ่มต้นมันจะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง และแก้ไขอะไรไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร คลิกที่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ดู Start Time แล้ว Start Time ก็เป็น 0 แต่ไม่รู้ทำไมมันขึ้น 1 การประทับเวลาในคลิปนี้ก็เป็นอันว่าจบครับ